ที่สำคัญที่สุดอาจารย์รู้หรือเปล่า
ว่ายังไง
หลังจากศาลมีคำพิพากษาแล้วกระทรวง ICT คุณระนองรักสุวรรณชวีในขณะนั้นเป็นรัฐมนตรี ตั้งพันตำรวจเอกสุชาติวงศ์อนันตชัย
เฮ้ยคนนี้เป็น DSI เก่านี่
ใช่ตอนหลัง
เคยเป็นรองของทวีสอดส่องนะ
นั่นแหละตอนหลังมาเป็นผู้ตรวจอยู่กระทรวงนี้
เขาตั้งไปทำอะไร
เป็นกรรมการเพื่อตรวจสอบตามคำพิพากษาว่าจะจัดการดำเนินการหาผู้กระทำความผิดมาลงโทษหรือตลอดจนจะจัดการอะไรยังไงได้บ้าง
เอาไปเป็นประธานกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้เลย
ครับผม
แล้วเขามีข้อสรุปไหม
ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้ยังไม่มีข้อสรุปอะไรชัดเจนและยังหาตัวคนร้ายไม่ได้เลยครับ
อ้าว ก็ฝาไปอีก
ฟาวไปอีก
อ้าว
ประการต่อมา อาจารย์ครับ เจ้าหน้าที่ TOT
อืม
หรือกสท.
อืม
ตลอดจนข้าราชการกระทรวง ICT บางคนบางกลุ่มบางพวก
อืม
อาจารย์ครับ เป็นซากเดนของ ทักษิณ
อ๋อ
เติบโตตั้งแต่ C3 เขาบอกว่าจนกระทั่งถึง C10
อืม
มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องเหล่านี้ มันจะคอยเตะสกัดขาสกัดแข้งการจะทำอะไรจะดำเนินการอะไรไปไม่ถึงกันสักทีครับ
อืม
และ ข้าราชการที่ดีเนี่ยก็เป็นเพียงไม้ซี่ จะไปงัดไม้ซุงเหล่านั้นก็ไปไม่ไหวครับอาจารย์
อ้าวแล้วอย่างนี้จะให้รัฐบาลเขาทำยังไงล่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมกำลังจะบอกครับอาจารย์ว่าและสุดท้าย ตัวการเมืองก็ไม่เข้มแข็งไม่สามารถจะจัดการเรื่องเหล่านี้ได้
อืม อืม
ทั้งหมด เป็นความบกพร่องที่รัฐบาลชุดนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้
อืม
ผมจึงต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจมันมีการทุจริตมีประพฤติมิชอบรวยแล้วที่ว่าไม่โกงนั้นไม่จริงหาผลประโยชน์บนประเทศชาติและประชาชน
อืม
ดังนั้นรัฐบาลต้องไปจัดการให้เป็นไปตามคำพิพากษาแต่ไม่ได้จัดการครับอาจารย์
อืม
ดังนั้นต้องจัดการถ้าไม่จัดการผมจะไม่ไว้วางใจครับ
ตกลงถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจจบแล้วเนี่ยในเรื่องนี้อาจารย์จะโหวตให้ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ
ผมดูแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยจะไว้วางใจนะอาจารย์
อืม
อาจจะโหวต ไม่ไว้วางใจแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยฟังว่ารัฐบาลเขาก็กำลังพยายามอยู่จะทำจะดำเนินการอยู่
อืม
ผมก็จะติดตามต่อไป
อ๋อ
ถ้าได้มีการดำเนินการแก้ไขหรือดำเนินการเป็นมรรคเป็นผลแล้ว อาจจะไว้วางใจในภายหลังก็ได้นะอาจารย์
แล้วอาจารย์คิดว่าฝ่ายค้านเนี่ย เขาจะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาอภิปรายเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติอย่างที่อาจารย์หวังไหม
ผมคิดว่าคงไม่หยิบมาแน่นอนครับ
เพราะอะไร
อ้าวก็เพราะเป็นเรื่องของพ่อเขาทั้งนั้น
กลัวจะกระทบพ่อ
ครับ <laughs> ใครจะเอาเรื่องนี้มาพูดล่ะครับ
แล้วตกลงฝ่ายค้าน ไม่ได้สนใจปัญหาของบ้านเมืองเหรอไม่ได้สนใจผลประโยชน์ของประเทศชาติเหรอ
ก็สนใจครับแต่สนใจในเรื่องที่ไม่กระทบพ่อเขาครับ
อ๋อพ่อเขาคือใคร
ก็ศาลพิพากษายึดทรัพย์ไปแล้วนี่แหละครับ
อ๋อที่ตอนนี้อยู่ต่างประเทศน่ะเหรออ๋อถ้าอย่างนั้นถ้าให้อาจารย์วันชัยโหวต จะไว้วางใจฝ่ายค้านไหม
ผมไม่ไว้วางใจแน่นอนครับเพราะเรื่องที่ควรอภิปรายดันไม่อภิปราย เรื่องที่ควรอภิปรายดันไปไม่อภิปรายอะไรอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์เดาว่าเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเที่ยวนี้เนี่ยเขาจะอภิปรายเรื่องอะไร
ก็เรื่อง91ศพสิครับ
โอ้
<laughs> ก็นักข่าวญี่ปุ่นเนี่ยอาจารย์เห็นไหม โอ้โหเอามากระจายเป็นข่าวใหญ่โตเลยล่ะครับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเขาต้องอภิปรายแน่นอน
เอาถ้าอย่างนั้นเราพักกันสักครู่นะครับ
ครับ
ประเทศไทยมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ชาติใดในโลก เราจะสร้างเมืองไทยให้กลับมาน่าอยู่ได้อย่างไร ถึงเวลาสร้างชาติสร้างประเทศ ร่วมสร้างเมืองไทยให้น่าอยู่ได้แล้ววันนี้
พุทธศาสนาในประเทศไทยเราเนี่ยก็น่าเป็นห่วง พระพุทธเจ้าเองเป็นคนที่ประดิษฐานภิกษุณีสงฆ์แล้วก็ฝากฝังพระศาสนาเอาไว้อยู่กับพุทธบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทำไมจึงให้ภิกษุณีบวช
มันเป็นโอกาสที่เราช่วยสืบสานพระพุทธศาสนาค่ะ
มีคนชอบพูดว่าผู้หญิงเป็นศัตรูพรหมจรรย์ของภิกษุสงฆ์
ภิกษุเนี่ยที่มาคัดค้านนะฮะก็ไปพยายามหาเรื่องเกี่ยวกับธรรมวินัยเป็นเหตุที่จะคัดค้านเราก็ต้องพยายามทำทุกๆอย่างให้ครบก็คือมีพุทธบริษัทสี่ให้ครบถ้วน
อาจารย์บัญชัยครับเรารีบไปคลายปมถัดไปกันเลยดีไหมครับ
ครับ
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนายธาริตเพ็งดิตเปิดเผยผลการชันสูตรศพช่างภาพญี่ปุ่นว่าพลตำรวจโทอัมพรจารุจินดาผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชยืนยันนักข่าวญี่ปุ่นเสียชีวิตจากอาวุธสงครามปืนอากา AK-47 ซึ่งกองทัพยืนยันว่าไม่ได้นำออกมาใช้ในการควบคุมและกระชับพื้นที่ขณะที่นายจตุพรพรหมพันธ์สสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยออกมาโต้ว่า
การบิดเบือนสำนวนสอบสวนจาก DSI นั้น ขอให้นายธาริตไปถามผู้บัญชาการทหารบกว่า กองพันทหารราบที่2ศูนย์การทหารค่ายธนรัฐ หน่วยการศึกษากองทัพบกโรงเรียนเตรียมทหารโรงเรียนนายร้อยจปรโรงเรียนทหารราบโรงเรียนศูนย์สงครามพิเศษ หน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ หน่วยรบในกองทัพบก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกองพลฐานราบที่1มหาดเล็กรักษาพระองค์วิภาวดีเนี่ยนะครับมีหน่วยทหารสังกัด3หน่วยราบ11คือร11ร1ร31ล้วนแต่มีปืนอาก้าประจำการทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการแสดงความโง่ออกมาว่า กองทัพไม่มีปืนอาก้าประจำการนั้นเป็นความโง่ที่ไม่ควรจะให้อภัย
ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าทำไมแกนนำเสื้อแดงจึงพยายามเน้นเรื่องนักข่าวต่างชาติเสียชีวิตในความจริงแล้วหากจะแยกแยะผู้ที่เสียชีวิต 91 ศพจะเป็นเสื้อแดงเท่าไหร่เจ้าหน้าที่ของรัฐเท่าไหร่นักข่าวและประชาชนทั่วไปเท่าไหร่
อาจารย์ครับ ใครโง่หรือแกล้งโง่กันแน่
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาร้อยเรียงกันดูว่า ต้นเหตุของการก่อการจลาจลในบ้านเมือง
ครับ
มันเป็นเรื่องของการพยายามวางแผนเพื่อก่อการร้ายเพื่อก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แล้วเมื่อสงกรานต์ปี52จำได้ไหม
จำได้ครับอาจารย์
เขาพยายามโอ้
โอ้โห
ยหาหน้าดูเลย
ครับ
หวังจะได้เอาคนตายเนี่ยมาปลุกระดมใช่ไหม
ใช่ครับ
และพอปี
ครับ
53ก็พยายามจะสร้างกระแส ให้ต่างชาติเนี่ยเกลียดชังประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
จึงเอาพยายามจะเอาศพของญี่ปุ่นที่เป็นช่างภาพรอยเตอร์เนี่ยเหมือนกับเอาศพเนี่ยมาแห่ประจานใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์ครับนะฮะ แล้วก็จตุพรนี่ก็เหมือนกับมันเป็นเรื่อง ระดับประเทศอาจารย์แค่นักข่าวตายเนี่ยเพื่อให้ชาวต่างประเทศเนี่ยได้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันสาหัสสากรรจ์กันเหลือเกิน
แต่ในข้อเท็จจริงอาจารย์ก็ติดตามข่าวมาโดยตลอดใช่ไหม
ครับ
ว่าทหารและกองทัพเนี่ยเขายืนยันตลอดว่า เขาไม่ได้เอาอาวุธสงครามเนี่ยมาใช้ในการปฏิบัติการ แต่จตุพร พยายามจะบิดเบือนประเด็นใช่ไหม
ครับพยายามบอกว่าอ้าวหน่วยนั้นก็มีอาก้าหน่วยนี้ก็มีอาก้าหน่วยนู้นหน่วยนี้เยอะแยะไปหมดเลย
และอาจารย์คิดว่าทหารตามที่จตุพรพูดว่าหน่วยต่างๆพวกนี้มีอาก้าเนี่ยจริงไหม
ก็มีจริงอาจารย์
ถ้าฟังเผินๆเนี่ย
โอ้
ก็ดูเหมือนกับว่า ทหารก็ดีทางการก็ดีพูดเท็จหมดเพราะหน่วยงานพวกนี้มี
เออ
แต่เขาไม่ได้ออกมาบอกว่ามันไม่มีเขาบอกว่าการปฏิบัติการเขาไม่ได้เอาอาก้ามาใช้
เออ ครับ
และอาจารย์ตั้งแต่ต้นเขาบอกตั้งแต่ก่อนในการที่จะเกิดเหตุด้วยใช่ไหม
เขาประกาศชัดเลยเสไก่อูบอกว่าในการปฏิบัติการครั้งนี้จะใช้อาวุธแบบไหนอย่างไรปฏิบัติการอย่างไรมีมาตรการ1 2 3 4เขาบอกไว้ชัดเจนเลย เขาไม่เคยบอกเลยว่าผมจะเอาอาก้ามาใช้นะ
แล้วทำไมจตุพรพยายามยัดเยียดว่าทหารจึงเป็นทหารฆ่าช่างภาพชาวญี่ปุ่น
ก็เพื่อจะให้